เช็ค iPhone-iPad รุ่นไหนอัพ iOS สิบสี่ ได้บ้าง ภายหลังจากการเปิดตัว Worldwide Developer Conference งานใหญ่ประจำปีของ Apple เวลาเที่ยงของวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันยี่สิบ ตามเวลาในสหรัฐอเมริกา หรือเวลาเที่ยงคืน ของวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามเวลาในประเทศไทย เป็นวันแรกที่ Apple ได้เริ่มปล่อยให้ใช้ iOS สิบสี่ คือระบบปฏิบัติการรุ่นใหม่ล่าสุด ความพิเศษของการอัปเดต iOS สิบสี่ ในครั้งนี้ คือเน้นพัฒนาประสบการณ์ของผู้ใช้ให้สะดวกยิ่งขึ้น iOS สิบสี่ มีอะไรใหม่กับการอัปเดตครั้งใหญ่ของ Apple สิ่งใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นมาใน iOS สิบสี่ คือ หนึ่ง วิดเจ็ตจัดเรียงไอคอนที่ใช้บ่อยให้อัตโนมัติ เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการจัดเรียงหน้าจอโฮมสกรีนของ iPhone ครั้งยิ่งใหญ่ ทำให้ดูสวยและใช้งานง่าย ด้วยการจัดเรียงแอป Library ให้จัดเก็บไอคอนเป็นวิดเจ็ตได้มากขึ้น ทำให้ดูเป็นระเบียบเรียกใช้งานสะดวก โดยจะรวบรวมไอคอนที่ใช้บ่อยที่สุดมารวมไว้เป็นกลุ่มการใช้งานเดียวกัน สอง Picture in Picture ทำให้ใช้งานสนทนาพร้อมกับแอปพลิเคชันอื่นได้ ใช้งานเปิดคลิปวิดีโอขณะเปิดแอปอื่นๆได้ เมื่อก่อนการที่คุณจะเช็คอีเมล ส่งไลน์ แต่งภาพแต่ก็ติดสายจะต้อง FaceTime หรือโทรศัพท์ไปด้วยใน iPhone คุณจะต้องเลือกว่าจะทำอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ iOS สิบสี่ ได้จบอุปสรรคนั้นด้วยการทำให้คุณใช้ทั้งสองอย่างนี้ไปพร้อมกันได้ สาม ดีไซน์ใหม่ใน FaceTime Call และ Siri กระทัดรัด iOS สิบสี่ ทำให้คุณเข้าใช้งานแอปที่ใช้พูดคุยร่วมกับแอปพลิเคชันอื่นได้ ด้วยการปรับหน้าจอแสดงผลระหว่างใช้งาน FaceTime Call และ Siri ให้เล็กลง สี่ แอป Clip ช่วยให้ใช้จ่ายไร้เงินสดได้เร็วขึ้น แอป Clip ออกแบบมาเพื่อให้คุณเข้าถึงการใช้บริการต่างๆได้รวดเร็วปลอดภัย โดยร้านค้าจะสร้าง คิว อาร์ Code ไว้ให้คุณสแกนเพื่อชำระเงินผ่านทาง Apple ไอ ดี ที่คุณผูกไว้กับเครื่อง ห้า แอป Message เปลี่ยนใหม่เกือบทั้งหมด ใน iOS สิบสี่ นี้คุณสามารถสร้างหน้ากากให้กับ Memoji เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการสนทนา และเพิ่มช่องทางให้คุณเปิดดูข้อความสำคัญได้อย่างรวดเร็ว โดยจัดกลุ่มสนทนาปักหมุด และ reply กับบุคคลที่ต้องการพูดถึงในกลุ่ม Message ได้ หก แผนที่มีคู่มือนำเที่ยวใหม่เพิ่มเส้นทางขี่จักรยาน iOS สิบสี่ ห่วงใยสิ่งแวดล้อมด้วยการเพิ่มเส้นทางปั่นจักรยานในหลายประเทศ เพื่อตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการปั่นจักรยาน ลดการเพิ่มมลภาวะจากควันรถยนต์แก่โลก เจ็ด ยกระดับ Privacy ปลอดภัยยิ่งขึ้น iOS สิบสี่ จะไม่อนุญาตให้แอปพลิเคชันใดก็ตามแอบเข้าถึงข้อมูลภาพและเสียงของคุณได้ โดยทางแอปพลิเคชันจะต้องขออนุญาตคุณอย่างเป็นทางการ แปด แอปพลิเคชัน Home จัดการสมาร์ทโฮมในบ้าน แอปพลิเคชัน Home จดจำใบหน้าและสมาชิกของคนในบ้านเพื่อการสั่งงานบางอย่างให้เรียกใช้อุปกรณ์ภายในบ้านเหล่านี้ง่ายขึ้น เช่นหลอดไฟที่บ้านหรือกริ่งประตูบ้านที่สั่งงานเปิดปิดได้ด้วยแอปพลิเคชัน iOS สิบสี่ ดาวน์โหลดอย่างไร ใน iPhone แต่ละเครื่องจะได้รับสิทธิ์ให้เริ่มใช้งาน iOS สิบสี่ ดาวน์โหลดได้ไม่เหมือนกัน หากเปิดใช้อย่างเป็นทางการแล้ว ผู้ใช้งาน iPhone สามารถเข้าไปเปิดการตั้งค่าดาวน์โหลด iOS สิบสี่ ด้วยตัวเอง โดยเข้าไปที่การตั้งค่า เลือก General แล้วเลือกที่ซอฟต์แวร์อัปเดต iOS สิบสี่ เปิดให้โหลดมาใช้ได้เมื่อไหร่ ในส่วนการอัปเดต iOS สิบสี่ นั้น เริ่มให้โหลดเวอร์ชันทดลองสำหรับนักพัฒนาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันยี่สิบ ส่วนเวอร์ชัน Public Beta ดาวน์โหลดได้ในเดือนกรกฎาคม ขณะที่เวอร์ชันตัวเต็มจะเปิดให้ดาวน์โหลดในช่วงปลายเดือนกันยายน แล้ว iPhone iPad กับ iOS สิบสี่ รุ่นไหนอัปเดตได้บ้าง ทางเว็บไซต์ Apple แนะนำว่า iOS สิบสี่ ที่จะเปิดพร้อมใช้งานเต็มรูปแบบในปีนี้ จะเปิดให้ดาวน์โหลดแก่ iPhone เอส อี หรือใหม่กว่าเป็นต้นมา และคุณสมบัติบางประเภทอาจใช้ไม่ได้ในบางภูมิภาคหรือภาษา รุ่นที่อัปเดต iOS สิบสี่ ได้คือ iPod Touch รุ่นที่ เจ็ด iPhone เอส อี รุ่นแรก iPhone เอส อี รุ่นที่ สอง iPhone หก เอส iPhone หก เอส Plus iPhone เจ็ด iPhone เจ็ด Plus iPhone แปด iPhone แปด Plus iPhone X iPhone เอ็กซ์ อาร์ iPhone เอ็กซ์ เอส iPhone เอ็กซ์ เอส Max iPhone สิบเอ็ด iPhone สิบเอ็ด Pro iPhone สิบเอ็ด Pro Max และแน่นอนว่าจะได้ใช้กันใน iPhone สิบสอง iPadOS สิบสี่ สำหรับ iPad iPad Air สอง iPad Air รุ่นที่ สาม iPad mini สี่ iPad mini รุ่นที่ ห้า iPad รุ่นที่ ห้า iPad รุ่นที่ หก iPad รุ่นที่ เจ็ด iPad Pro เก้าจุดเจ็ด นิ้ว iPad Pro สิบจุดห้า นิ้ว iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว รุ่นแรก iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว รุ่นที่ สอง iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้ว รุ่นแรก iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้ว รุ่นที่ สอง iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้ว รุ่นที่ สาม iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้ว รุ่นที่ สี่ การเปิดตัว iOS สิบสี่ ได้เปลี่ยนหน้าตาของ iPhone ใหม่นอกจากนี้ iOS สิบสี่ ยังทำให้อุปกรณ์อื่นใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้ง iPad AirPods Apple Watch ซึ่งทีมงานช่องสาระดีๆ จะรวบรวมมาให้ชมในคลิปต่อๆไป คลิปนี้อัปเดตมาให้ชมในวันที่ สิบสาม เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาระดีๆด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ